สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้มาดามแจ๋วกับมารายงานโตเนาะค่ะ อยู่ในท่ามกลางธรรมชาติเลยค่ะพาเพื่อนๆมาเบิ่งธรรมชาติของแม่น้ำลาลงดงค่ะ เป็นลำธารที่ไหลลงมาจากทะเลสาบของเจนีวาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาดามแจ๋วกับพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศเนาะค่ะ ตามมาดามแจ๋วมาเบิ่งเลยค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะงามบ่บรรยากาศ <laughs> อ้วนเบ้มๆเลยค่ะ <laughs> โอ้ย มาเด้อเพื่อนๆ มาลอยน้ำองลงองลงน้ำใสๆเห็นตัวปลาก็มาน้ำแจ๋วจ้า เบิ่งค่ะ เบิ่งบรรยากาศจ้าเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ มาเด้อ มาเล่นน้ำเย็นๆนำกันจ้า ธรรมชาติสวยๆนะคะ ค่ะ น้ำละลงดง สายน้ำเป็นลำธารที่ไหลมาจาก ทะเลสาบของเจนีวานะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ งามบ่จ้า มาดามแจ๋วพามาเบิ่งเด้อค่ะมื้อนี้ มาดามแจ๋วมาค่ะค่ะ เป็นธรรม ธรรมชาติแบบนี้เนาะ ยังสวยเลยจ้ะ อันนี้ลำน้ำละลงดงเนาะค่ะเนาะ สวยเลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะอยู่ได้เบิดมื้อเบิดวันค่ะพี่น้อง ค่ะเพื่อนๆ ค่ะนี่ก็เป็นวิวสวยๆวิวงามๆ ของลำน้ำละลงดงเนาะค่ะเป็น เป็นลำธารที่ไหลมาจากทะเลสาบของเจนีวาเนาะค่ะหรืออีกเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือลักเลมงเนาะค่ะที่ไหลมาจากในเมืองเลยค่ะก็ไหลเข้าป่าเป็นลำธารแบบนี้เนาะค่ะเป็นลำธารน้อยๆก็สวยใสน้ำสะอาดเลยค่ะมาดามแจ๋วก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งมาเอาวิ เอาเอาวิวงามๆมาฝากกันเนาะค่ะเป็นแนวใดแหน่เนาะค่ะถ้ามักก็ฝาก กดไลก์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้มาดามแจ๋วด้วยเด้อค่ะเพื่อนๆเก่าเพื่อนๆใหม่ก็ได้เนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันยาวๆไปเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็โอ๊ยบรรยากาศดีคักค่ะ วิวสวยๆงามๆแบบนี้มาฝากน้ำใสๆกันเลยค่ะเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆมื้อนี้มาดามแจ๋วก็ลาไปก่อนเนาะเอาไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่มื้อใดสิได้ไปเอาวิวสวยๆของสวิตมาฝาก ก็สิมาพ้อเพื่อนๆคือเก่าเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะเด้อจ้ามื้อนี้มาดามแจ๋วก็ลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ